สวัสดีค่ะ วันนี้มาพูดถึงเรื่องการหาวแบบไม่ตั้งใจมันเกิดขึ้นได้อย่างไร และมันเป็นเพราะอะไรที่เกิดขึ้นนะคะ เขาบอกว่าการหาวก็คือการรักษาสมดุลของร่างกายคือ การนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายและขับ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายที่เกิดขึ้นในร่างกายภาวะขาดแก๊สออกซิเจนหรือ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดมากเกินไปจากการ ที่เราอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่มีอากาศไม่ถ่ายเทหรือร่างกายมีความเหนื่อยล้าพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองนะคะก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามีอาการหาวนอนแบบ ไม่ได้ตั้งใจเกิดขึ้น และ การเกิดขึ้นนี่วันหนึ่งเราจะหาวได้สักกี่รอบล่ะคะหาวได้ตลอดอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็น่าคิดนะคะว่า มันจะมีสาเหตุทำให้อะไรเกิดขึ้นได้ซึ่งมันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของการป่วยที่รุนแรงของโรคเกิดขึ้นก็ได้ อย่างเช่นเลือดเนื้องอกในสมองหรือหลอดเลือดในสมองหรือภาวะลมชักหรือกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันก็เป็นต้นอันนี้เป็นสัญญาณเตือนที่ ไม่ได้บอกกับเราได้นะคะ ซึ่งโรคดังกล่าวเนี่ย คือ อาการ โรคที่เกิดขึ้น ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะมีอาการร่วมกันกับการหาวบ่อยที่เกิดแก๊สออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอความผิดปกติของหลอดเลือดหรือการกดทับของเนื้องอกทำให้ร่างกายอ่อนเพลียหาวบ่อยดังนั้นเราสังเกตว่า เราควรนอนพักผ่อนให้เพียงพอร่างกายจะได้รับแก๊สออกซิเจนอย่างเพียงพอหรือการดื่มน้ำเปล่าเพื่อ รับออกซิเจนให้กับเลือดหรือการออกกำลังกายสม่ำเสมอก็จะ ทำให้สภาวะแวดล้อม รอบตัวเราเนี่ยค่ะมีอากาศถ่ายเทห้ามมองข้ามในความผิดปกติเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่าร่างกายนั้นอาจเป็นสัญญาณเตือนถึงปัญหาของสุขภาพเราได้อะค่ะ อันนี้ก็เป็น ข้อสังเกต เกิดขึ้นนะคะอย่าปล่อยให้การหาวของเราเนี่ย เกิดขึ้นบ่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นลางบอกเหตุหรือสัญญาณเตือนที่เขามาเตือนเรา ใส่ใจด้วยนะคะเพื่อสุขภาพของเราทุกคน ขอบคุณค่ะ